คิดไว้ในใจนะ1 2 3ติ๊กติ๊ก
ภาพที่คิดไว้นะชุดนอนเก้าไม่ใช่แบบนี้
ชุดนอนไม่ได้นอนไม่มี
ไม่มีใส่ทำไมมันหนาว
โอ้โหน้ำลายไหลโอ้โหตายแล้วเจี๊ยบเก็บอาการหน่อยเฮ้ยเพื่อน
สาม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 
เมื่อกี้กูเห็นเลยเก้าไม่ได้เตรียมเจี๊ยบกูไม่ได้เตรียม
เอาอยากแต่งงานมีลูกไหม
เคย
เอาตอนนี้ไม่แล้ว
ตอนนี้ก็เฉยๆแล้ว
เจียอยากมีลูกสัก7 คนเลย
จริงปะเนี่ย
เป็นสโนไวท์ เรื่องบนเตียงค่ะ
วันนี้เราได้อยู่บนเตียงของผู้หญิงที่เป็นที่หมายปองของคนทั้งประเทศ
เอาจริงๆนะภาพที่คิดไว้นะชุดนอนเก้าไม่ใช่แบบนี้
ชุดนอนไม่ได้นอนไม่มี
ไม่มีใส่ทำไมมันหนาว
ใส่ให้รายการพี่ได้ไหมชุดนอนไม่ได้นอน
ไม่มีไม่มีไม่มี
นี่เราได้รับเกียรติอยู่บนเตียงของเก้ายังไม่เคยมีใครมาบนเตียงนี้เลยฮะ
ไม่มีไม่มี
เคยมีรายการไหนมาถ่ายไหม
ไม่มีพี่ก็เนี่ย
จริงเหรอเก้าพี่ขอกราบเก้าเก้าพี่ขอบคุณเก้ามาก
ขอ200,000 sub เก้าไปปั่นให้พี่เยอะๆนะ200,000 sub นะ
ได้เดี๋ยวจะบอกให้แฟนคลับไป
ไม่ใช่ไปด่าไปด่า ปกตินอนดึกไหมเก้า
ดึกค่ะประมาณแบบตี 1ตี 2บางทีก็เล่นมือถือค่ะบางทีก็ดู Netflix
เป็นคนชอบนอนแล้วฝันไหม
ไม่ค่อยพี่เชียร์แต่ว่าก็เป็นคนแบบเหมือนตื่นง่าย
เป็นคนขี้อึดอัดป่ะแบบนอนคนนอนกอดได้ป่ะ
นอนกอดไม่ได้เลยเพราะเหมือนแบบเรานอนคนเดียวบ่อยมากแล้วเราไม่ชอบให้ใครแบบถ้าเพื่อนมานอนด้วยก็คือแบบนอนไม่ค่อยหลับนะ
อ๋อรู้แล้วทำไมเก้ามีอ่างอาบน้ำตรงนี้เพราะว่าให้เพื่อนนอนนี่แล้วเก้าหนีไปนอนในอ่างเหรอ เฮ้ยเล่นเกมดีกว่าเล่นเกม
เล่นเกมยังไม่ทันถามคำถามเลย
เดี๋ยวค่อยถามเล่นเกมก่อน
เล่นเกมก่อนเกมอะไรเกมแรก
ซ้ำๆเลย
ซ้ำซ้ำมึงซ้ำ ชื่อเกมว่าซ้ำซ้ำซ้ำ
ซ้ำซ้ำซ้ำอย่างเงี้ย
มึงซ้ำก่อน
ใช้คำว่ากูเล่นก่อนดีกว่า กับการที่เชิญกูซ้ำก่อนเนี่ยกูรู้สึกมันประหล่ำประเหลืองเหมือนกัน
นี่เกม import จากเกาหลี
เดี๋ยวบทลงโทษคือนี่เราประหยัดงบถึงขนาดเอาไอ้มะขามเมื่อกี้มาต่อเลยเหรอ
อมมะขามเปียก
นี่คือมะขามเปียกหรือมะขามธรรมดา
มะขามเปียก
มะขามเปียก
มะขามเปียกคืออย่างนี้
สังเกตการ
มันจะมีแบบซ้ำซ้ำซ้ำอย่างนี้ใช่ไหมถ้าหันหน้าไปตามทิศที่มือปัดไปเนี่ยถือว่าถูกแต่ถ้าสมมติปัดไปทางนี้แล้วมึงหันหน้าไปทางนี้
นี่เกม import จากเกาหลีเลยนะเว้ย มาเก้าซ้ำกับพี่ไหม
ยากว่ะ
เก้าซ้ำกับเชียร์เลย
เดี๋ยวให้พี่เชียร์
ลองอันนี้ลองนะซ้ำซ้ำซ้ำมึงอย่ามาดีเลยมึงอย่ามาฉลาดอีหมอโอ้โหน้ำลายไหลโอ้โหตายแล้วเจี๊ยบเก็บอาการหน่อยเฮ้ยเพื่อน น้ำลายไหลหมด ไม่ใช่อ่ะกูก็แปลกใจอยู่แล้วเชียวว่าทำไมต้องเป็นเก้าทำไมต้องเป็นเก้ามึงมันจิตไม่บริสุทธิ์แต่เจี๊ยบ
มันดิกูแค่น้ำลายไหลกูก็ผิดอีกูนั่งอยู่ข้างมะขาม
ไม่มีใครน้ำลายไหลในห้องนี้
ซ้ำกับมึงก่อน
หันให้มันพร้อมกันนะพี่เดนดีเดกูตบพัวเลยนะ สาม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 
พี่โกงไอ้
อะไรวะ
เดี๋ยวก่อน3 รอบ
สามรอบอะไรมึงดูแต่รอบนี้แล้ว
อันนี้ถ่ายแล้วเหรอเมื่อกี้ซ้อมมา
เออใครเขาซ้อมอ่ะเจี๊ยบอะไรอ่ะกินก่อน กินอย่าทำเตียงเขาเลยอ่ะน้ำลายไม่ต้องไหลนะ โอ้หน้าตามัน
เยี่ยน้ำลายจะไหล ขอแก้แค้น เมื่อกี้กูซ้อม
เจี๊ยบมึงอยากเป็นคนแบบนี้
เมื่อกี้ทำไมขี้โกงอ่ะ
ไม่ได้ขี้โกงพี่ให้ขอเล่นอีกรอบขอโอกาสขออีกรอบ
ไม่เอาไม่เอาตามึงเล่นกับก้าวแล้ว
มึงก็วนเล่นกับก้าวดิ
ไอ้กูเล่นกับก้าวเหรอ
เออ
อ่ะโอเค อะไรนะสาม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 
อ้าวรอดว่ะ มึงมันเตรียมกันกูรู้มึงเตรียมกัน
ใครเขาเตียง
เมื่อกี้มึงกระหยิบตากัน
ไม่มีใครขยิบอะไรนะสาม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 ตาเขาไม่ได้ตื่นเต้นเก่งว่ามันจะเล่นยังไงเว้ย
เตรียมกูเชื่อว่าเตรียมโกง
เนี่ย เนี่ย
เอายัง
เอาเลย อย่าเตรียมกัน
เตรียมเลยวะ
เร็ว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 
สาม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 
เจี๊ยบกูไม่ได้เตรียมไม่ทำอะไรเลย
เมื่อกี้ก้าวอย่างเงี้ย เมื่อกี้กูเห็นกับตาอะไรอย่างเงี้ย จำ
เธอต้องมาแล้วเธอต้องมาแล้ว
ไม่เตรียมกับกูบ้างอะ
เตรียม
ไม่มีใครเตรียม
ไม่ได้เตรียมกับพี่เดีย
มันไม่มีใครเตรียมจริงๆ
ถ้ากูผิดนี่กูรู้เลยมึงโกงกู
สาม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 
ไอ้เจี๊ยบมันหลอนไอ้เจี๊ยบมันหลอน อะไรวะมีแบบเราคุยกลับไปนะ เจี๊ยบมึงเป็นอะไรมึงบอกกูสิ
ก้าวทำไม่ดีอ่ะ
มันก็ต้องแบบเอออย่างนี้ถูกแล้วมึงอะไร
สาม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 
กิน
พี่เดียมันต้องกินแล้ว
มึงเลือกชิ้นดีๆนะ
เนี่ยชิ้นนี้
มึงเลือกชิ้นโตใช่ไหม ทำไมหยิบมาแล้วใหญ่อะ
คนดวงซวย
กินเข้าไปเร็ว
อะไรเนี่ย
แต่ถ้าไม่คายอ่ะ300,000 ซับเลยเว้ยเจี๊ยบสู้เขา
เดี๋ยวแล้วใครจะรับผิดชอบวะ
ฮะ
กับซับที่มันขึ้นมาถ้าเกิดกูไม่ได้ซับตามนั้นอะแล้วกูทำไปเพื่ออะไรเนี่ย
เออเฮ้ยเก่งมากเก่งมาก
เฮ้ยได้ว่ะเฮ้ยเก่งอ่ะ
ขนลุก
มีน้ำมีน้ำ
โอ้โห
กูจะเลือกมะขามเปียกให้มึงกินมั่ง จำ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 
เปียกว่ะ
ชิ้นนี้ชิ้นนี้นี่
อุ้ย
โอ้ยเป็นติ่งเลย
เออมันต้องอย่างงี้ต้องอย่างงี้
ขนตากระตุกเลยอะเอาดิ ขนตากระตุกเลยอะกินมะนาวหน่อยไหมจะได้ไม่เปรี้ยว
เป็นไง
เฮ้ยเพื่อช่องพี่400,000 sub ถ้าก้าวกลืนเข้าไป
หนูทำเพื่อพี่
ดีมากดีมาก
จริงป่ะงั้นกินเข้าไปอีกได้ป่ะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะสับปะรด
สับปะรดเลยวะ
คือเกมเนี้ยมันจะเป็น3พยางค์ใช่ป่ะสมมติตัวอย่างแรกคำว่าสับปะรดใช่ป่ะให้คิดในใจว่าจะเลือกพยางค์ไหนแล้วพูดพร้อมกันใครที่เป็นคนแตกต่างคนนั้นแพ้
โห
บทลงโทษก็คือหนอนไหมทอดคำแรกนะคะคือเรื่องมึงห้ามเตะมึงนั่งไกลๆกัน
แต่อะไรวะไม่เสียอะไรไม่ได้อะไรเลยของมึงเนี่ยมุมกล้องกูเพี้ยนไปหมดแล้วเนี่ยกูต้องนั่งข้างกันดิมันเป็นข้างนี้
กูไม่ไว้ใจ
อะไรวะ
คำแรกเรื่องบนเตียงอ่ะทุกคนคิดไว้ในใจนะ1
อ่ะ
2 3เตียงเตียงเตียง
เรื่อง
พูดอะไรเตียง
บน
เรื่อง
รอดรอดรอด
ก็รอดหมดรอดหมดรอดหมด
รอดรอดหมดรอดหมดรอดหมดอ่ะคำถัดมาจันดาลา1 2 3ดา
ได้
ดา
เฮ้ยแม่งคนละคำหมดเลยอะ
อ่ะรอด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 คำถัดมาโดนหวยแดก 1 2 3แดก
หนึ่งสองสามหวยหวย
แดก เตรียมกันอีกแล้วใช่ไหม
ไม่ได้เตรียมเลยพี่เจี๊ยบ
มึงหัดรัชตากรรมมึงมาเนี่ยเจี๊ยบเทปนี้มึงกินเก่งนะเจี๊ยบมึงกินอยู่คนเดียวเลยอะ
อ่ะคำสุดท้าย1 2 3รักนิรันดร์รัก รัก อันนี้เหมือนกูเลย
มึงชอบนี่จากเทปที่แล้วอะ
ไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยมึงมันราดกันอร่อย
ไม่เอา
วาซาบิไง
ไม่เอา
นี่ไงวาซาบิไงมึง
ไม่เอาทำไมเมื่อกี้ไม่มีใครพูดพร้อมกู เอาเหรอเอางั้นทำไม
ไม่ไงก็ถือว่ามึงแตกต่างแล้วไงเพราะถือว่าไม่มีคนพูดไง
ใช่ไม่เคยพูด
มึงแตกต่างแล้วมึงโดนแล้วเอาเปล่า
เอามาดิ
เอ้ย
500,000 sub 500,000 sub กูว่าไม่มีเห็นใครจะมาเห็นใจกูในการกด sub ให้กู
ให้ก้าวบีบให้ก้าวบีบให้
ก้าวนี่มึงรักกูมาก
โอ้โห อ้วนอ้วนกว่าหนอนอีกอะ
โอ้โห
ทับใจไงทับใจ
แตกกูจะโอ้ย
พี่เจี๊ยบต้องหายใจออก
หนอนกัดเหรอ
หายใจออกเลยโอ้
อะไรไหนๆก็ไหนๆเรื่องบนเตียงคุยเรื่องความรักกันหน่อย
ค่ะ
รักครั้งแรกเมื่อไหร่รักครั้งแรกเมื่อไหร่
ครั้งแรกเหรอคะม.1
ชอบรุ่นพี่เหรอหรือว่าชอบเพื่อน
ม.1 ก็
เดี๋ยวนะชิดาใหม่เนี่ยติดฟันกูมากเลยตอนเนี้ย ช่วงมาดิ
อะไรของมึงมันมึงเรื่องเยอะเรื่องแยะอย่างงี้ว่ากูจะได้คุยไหมเนี่ย อะไรมึงมานั่งแขกฟันบนเตียงแขกเนี่ย
ไหมขัดฟันอยู่ด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาแย่เลยตอนนี้นะเกลียด
เผื่อลูกค้าเผื่อลูกค้าเข้าเผื่อลูกค้า
ตอนนี้นะคะใครอยากเป็นสปอนเซอร์ไหมขัดฟันนะคะก็สามารถเข้าได้ค่ะเพราะรายการเราเป็นรายการที่มีเกมการเล่นเยอะจนต้องใช้ไหมขัดฟันในรายการนะคะ
แล้วมันก็ขัด ไอ้เจี๊ย
อ่ะเรียบร้อยค่ะตอนนี้ยังไม่มียี่ห้อนะคะเห็นนะคะเพราะฉะนั้นสามารถเป็นสปอนเซอร์ได้ค่ะไหมขัดฟัน
โอ้โห กูเป็นลูกค้ากูก็คิด กูจะเข้าดีไหม
เครื่องนอนก็ได้นะคะเครื่องนอน
คือเราจะไปนั่งพื้นเลยอะให้เห็นเตียงสวยๆไปเลยอย่างเงี้ยเนาะ
เออใช่
อะยังไงนะยังไงนะ
ความรักแฟนครั้งแรกแฟน
ตอนนี้ม.1 ยังไงเล่าต่อป.1 ยังไง
รักครั้งแรกรักครั้งแรก
ก็เป็นรุ่นพี่ละค่ะรุ่นพี่แบบมาชอบอะไรอย่างเงี้ยมาจีบแต่ว่าจำเรื่องราวไม่ได้แล้วนะ
สำเร็จไหม
เขามาจีบเราก่อน
ใช่ คุยกันอยู่ประมาณแบบ3 ปี
เฮ้ยจริงมาก
นานอยู่นะ
สรุปได้เป็นแฟนไหม
ก็คือช่วงเวลานั้นก็คือคบศึกษากันนั่นแหละอะไรประมาณนั้นแหละ
ก็ไม่ได้เชิงแบบว่าถึงขนาดว่าเอ้ยเป็นแฟนกันแต่มัน
ไม่ได้แบบจริงจังอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเหมือน puppy love เนาะพี่แบบว่าเอาตุ๊กตามาให้เอาอะไรอย่างเงี้ย
ประมาณ
โอ้ย basic ไม่มีฮะคือไม่มีใครทำอลังการไม่มีผู้ชายคนไหนเอาเฮลิคอปเตอร์มาก็โรยตัวลงมาเฮ้ยระดับ
คือก็ไม่ค่อยมีแบบ ไม่ค่อย มีอะไรค่ะ ไม่มี เลย
kaosupatsara นะเว้ย
ไม่มีจริงๆไม่มีเลย
ไม่ตอนเด็กอาจจะไม่มีแต่ปัจจุบัน
ปัจจุบันล่ะปัจจุบัน
ปัจจุบันไม่มีแบบเป็นคนแบบนิ่งเป็นคนแบบว่าไม่โรแมนติกเลย
พูดไงพูดค้าขาไหมก้าวคะอย่างนี้ไหม
ก็พูดคะ
เอ้ยก็น่ารักมีมุมน่ารัก
แต่ว่าเป็นคนแบบนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ตลก
แล้วทำไมเราถึงชอบเขาที่ตรงไหน
เพราะว่าโตกว่าอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบพอเราแบบใช้ชีวิตโตขึ้นเราก็อยากได้คนที่เขาช่วยเราแก้ปัญหาช่วยเราแบบคิดหรือว่ามีมุมมองอะไรที่แบบเราอาจจะไม่ได้คิดถึงตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ใครจีบใครก่อนใครจีบใครก่อน
ก็ไม่ได้เชิงแบบมีใครจีบใครก่อนก็ออกคงจะแบบเป็นแบบปรึกษากันแล้วก็มีความรู้สึกดีๆว่าเอ้ยเขามีความมุมมองแบบนี้เรามีมุมมองแบบนี้แล้วมาแชร์กันแล้วแบบ
อ่า อ่า
มันมีความรู้สึกดีๆอะไร
แล้วมีแบบไปทริปด้วยกันบ่อยไหมไปเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ย
เห็นอยู่ใน YouTube เขาบ่อยนะ
เคยเห็นอยู่
พยายาม
ไปดูอะไร
พยายาม มีทริปไหนที่แบบชอบไหมเป็นพิเศษหรืออะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเป็นคนชอบไปต่างประเทศไม่รู้นะมันเหมือนแบบเป็นบรรยากาศที่แปลกใหม่แล้วก็ได้แบบพูดคุยกันเรื่องวัฒนธรรมของต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบได้รับความรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยแล้วเราก็มาเถียงกันว่าทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้กันหรือว่าทำไมเขากินอันนี้ทำไมเขาถึงแบบมีวัฒนธรรมหรือความคิดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าฮะ
จะชอบคุย
ดีนะที่พี่ไม่เป็นเที่ยวกับก้าวดูเครียดจังเลยอะ
ไม่เครียดหรอไม่เครียด
เที่ยวเสร็จต้องมาเถียงกันด้วยว่าทำไมเขาต้องกินอะไรอย่างนี้ทำไมเขาถึงทำแบบนี้ทำไมเธอว่าทำไมเขาถึงต้องกินขนมปังทำไม
แล้วทำไมเขาถึงต้องกินดักแด้ใส่วาซาบิเขาโง่ไงเขาโง่เขาโง่
ไหนเธอถกมาสิ อ๋อเหรอเพราะอะไรล่ะ
เขาดวงไม่ดีดวงซวย
เขาไม่ได้โดนโกงเหรอเขาไม่ได้โดนเพื่อนโกงเหรอ
เดี๋ยวมึงโกรธอะไรมึงโกรธอะไร
ไม่
ทำไมขึ้นเสียงโกรธอะไร
ก็เขาบอกไงว่าเขาไปเที่ยวกับแฟนทริปไหนเขาต้องเถียงกันว่า
เขาไม่ได้เถียงขนาดนี้ไหม
ทำไม อ๋อเหรอ
ไม่เถียงขนาดนี้ก็พูด
อ๋อไม่ได้เถียงอย่างนี้เหรอ
แล้วขี้งอนไหมขี้งอนไหมใครขี้งอนไหมก้าวเหรอ
คุย 9 9 9
กูเนี่ยแหละขี้งอนที่สุด
ไม่ได้บอกเขาว่า แล้วเขางอนไหมเขางอไหมเขางอไหม
งอค่ะงอก็ต้องงอแหละแบบผัดกัน
ดีอ่ะ
เอาก้าวขี้งอนเหรอส่วนใหญ่งอนเรื่องอะไร
งออะไรเงี้ย อาจจะเป็นแบบคำพูดหรืออะไรอย่างงี้มากกว่ามั้งแล้วแบบเป็นช่วงเป็นเมน
อ๋
มันไม่ใช่ช่วงนั้น
อ๋อช่วงสวิงช่วง
อมนุษย์เมน
ช่วงสวิง
สวิง
พี่อาจจะแค่แบบก้าวคะทำไมอย่างเงี้ย
จริง ไม่เงียบ
โอ้งอนคือเงียบเลยเหรอ
เงียบแล้วก็แบบหายไป เราก็แบบทำเป็นเหมือนแบบ
ไลน์มาไม่อยากตอบนี้เหรอ
ไม่ตอบอะไรอย่างเงี้ยหรือตอบแบบอาจจะตอบน้อยอะไรอย่างเงี้ยคิดนู่นคิดนี่ไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วขี้หึงไหมขี้หึงไหม
คิดถึงไหมคิดถึงไหม
ก็ เขาไม่ได้ทำตัวแบบให้หน้าหึงอะไรอย่างเงี้ย
เอาไม่มีสาวๆมาจีบเขาเหรอ
ก็คงมีแต่เราไม่รู้มั้ง
แล้วถ้าสมมติอยู่ดีมีสาวมาส่งเสน่ห์ให้เขาแบบจุ๊บเงี้ยเราจะแสดงท่าทีไหม
ไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนั้นนะ
อันนี้อาจจะไม่หึงแต่นู่นน่าจะห่วงป่ะ
ห่วงไหม
ไม่รู้เหมือนต่างคนก็ต่างไม่ได้ทำตัวหน้าหึงอะพี่คือแบบ ก้าวเองก็ทำงานก็กลับบ้านไม่ค่อยได้ออกไปไหนไม่ค่อยได้ไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
แล้วสมมติต้องไปเล่นละครกับแบบหนุ่มๆผู้ชายต้องมี
ตัวเขาเองก็เป็น เอาเขาก็ไม่หึง
แบบ love scene ได้
ไม่
เขามีความเป็นเพื่อนกันสูงมากเลยเนาะดูแบบเข้าใจดูแบบ
แล้วระแวงปะระแวงปะ
ผู้หญิงมันจะชอบผู้ชายที่แบบว่ามีแบบคารมอ่ะ เรารู้สึกว่าเขาไม่ได้มีคารมขนาดนั้นแล้วเราก็ไม่รู้สึกเขาดูนิ่งๆ
เขาดูนิ่งๆ แล้วมีนิสัยอะไรที่แบบ เขาจะมีอย่างนี้แต่มันทำให้เราประทับใจไหม
เขาเป็นคนแบบเสมอต้นเสมอปลายตื่นมาทุกเช้าก็จะมี morning ไปรับไปส่งอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเป็นแบบไม่ค่อยให้เราไปเองอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเดี๋ยวก็มารับไปกินข้าว
อ๋อ โอ้
เดี๋ยวแนะนำให้พี่เจี๊ยบพี่เชียร์รู้จัก
เขาคงไม่อยากรู้จักพี่หรอกพี่ว่าไม่ค่อยมีใครอยากคบคุณ
อ๋อ ก้าวมีอะไรแบบอยากจะแบบพูดถึงไหมมุมมองความรักในสมัยนี้นะ
ก้าวก็
ฝากไว้หน่อย
ว่าเราแก่แล้วนะ
ก้าวแก่แล้ว
25
แก่พวกเราก็โอ้
ยัง
คือเราทำงานมาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยเราก็ผ่านคนเราก็เจอคนอะไรอย่างเงี้ยมาเยอะแล้วก็เจอแบบความรักอะไรอย่างเงี้ยที่แบบอาจจะแบบไม่ดีบ้างอะไรอย่างเงี้ยคนนี้เขาก็จะรู้มาตลอดอะไรอย่างเงี้ย
ใครกลัวอ๋อใช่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 
ที่อะไรที่เป็นสาระแล้วเป็นอะไรเป็นเรื่องจริงนี่มึงไม่
ไม่รู้เรื่อง
กูตกใจกูก็ตกใจอยู่ดีมันมาผายมือใส่กูทำไมคนนี้เขาก็รู้
สตันทำไมวะ มึงนั่นแหละอันนี้ถึง
ใครวะ อ๋อกู
เวลาของมึงแล้ว
เอ้ยเอาจริงกูก็มีประโยชน์กูก็มีประโยชน์นะกูก็เคยเป็นหนึ่งในผู้แนะนำเขา
มันก็มี
อ๋อโอ้โหไม่น่าเลยอ่ะ
กูก็แนะนำมึง
ไปมึงออกไปเลย ขอเรื่องนึงได้ไหมขอเรื่องนึงได้ไหม ขอเรื่องนึงพอเลย
ร้านซับก่อนเดี๋ยวกูให้แฉ
เครื่องหลุมดำอ่ะ ร้านซับดำหลุมดำเปิดแน่
ใครอยากเปิดหลุมดำ
ของเจี๊ยบเดี๋ยวนะนี่เราอยู่ที่เรื่องไหนกันอยู่วะ
ร้านซับ
เมื่อกี้พูดอะไรวะ
อ๋อทำงานมาตั้งแต่เด็กทำงานตั้งแต่เด็ก
มาผายมือหากูกูก็งงเลย
เจอคนมาเยอะเจอความรักไม่ดีก็
เจอคนมาเยอะ
เจอความรักไม่ดีก็มีอะไรอย่างเงี้ยมจนถึงวันหนึ่งเราก็รู้สึกว่าเรารักตัวเองมากขึ้นอ่ะ
มี
ไม่รู้นะมีความรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วอ่ะเราก็ต้องอยู่กับตัวเราเองนั่นแหละแล้วก็ไม่ได้มีมุมมองความรักที่แบบว่าอนาคตจะต้องมีครอบครัวที่ดีจะต้องแบบมีลูกมีอะไรอย่างเงี้ย
เอาอยากแต่งงานมีลูกไหม
เคย
เอาตอนนี้ไม่แล้วเหรอ
ตอนนี้ก็เฉยๆแล้ว
ทำไมถึงเปลี่ยนขนาดนั้น
ทำไม ทำไม
พอแบบ
เชียร์อยากมีลูกสัก7 คนเลย
จริงปะเนี่ย
กูเป็นสโนไวท์เหรอ ฮะกูต้องมีต้มเตี้ยมต้มเตี้ยม7 คนเหรอ เนี่ยมึงนี่แม่ง ทำไมถึงเปลี่ยนความคิดอ่ะ
ไม่อยากมีลูกเหรอ
ไม่รู้อ่ะพอแบบโตขึ้นมาเรารู้สึกว่าเรามีเรื่องอะไรที่ต้องคิดเยอะแบบทั้งเรื่องแบบว่าเราจะสอนเขาได้ไหมเราจะเลี้ยงดูเขาได้ไหมเราจะพร้อมอะไรไหมแบบถ้ามีก็อยากจะให้เขาเติบโตมาในทางที่ดีแล้วก็พร้อมที่สุดอะไรอย่างเงี้ย ไม่อยากให้แบบรีบๆทำแล้วก็รีบๆมีแล้วก็จบ
ทำอะไรหรอ ไม่รู้เลย
รีบทำของอย่างเงี้ยมันรีบไม่ได้เธอ ตอนทำอ่ะ
How to make คนแค่ทั้งเจ็ด
เตียงเนี่ย
เหนื่อยอ่ะขำจนเหนื่อยแล้วเนี่ย
ตกลงรู้สึกยังไงรู้สึกยังไงขำเหนื่อย
ไม่สนุกดีอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะขอไปบ้านพี่เจี๊ยบบ้างรอบ้านพี่เจี๊ยบเสร็จ
ฝาก
ลืมฝาก
อย่าลืมหน้าที่ตัวเองอย่าลืมหน้าที่ตัวเองฝาก
ฝากด้วยนะคะ Channel เจี๊ยบเชียร์เฮีย Channel นะคะ กับรายการเรื่องบนเตียงนะคะ EP นี้สนุกมาก ต่อไปก็สนุกมากยิ่งกว่านะคะยังไงก็ใครชอบอะไรนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์นะคะ เข้ามาคอมเมนต์กันได้นะคะใครอยากด่าพี่เจี๊ยบก็คอมเมนต์เลยค่ะ
ปรบมือดัง
ทำไมปิดท้ายต้องขยับแบบกูด้วยอ่ะ
อ่ะโอเคได้เดี๋ยวมีโอกาสเจอกันอีกนะเก้า thank you มากๆขอบคุณมาก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ